อะไรครับปอน
ให้ลูกให้หลานดู
นี่ฮะ ครั้งหนึ่งในชีวิต โดยเสี่ยยุพามา โอ้
ครับผม โคตรมันโคตรล็อก
ตรงไหน
หลุดเลยสิ
ครับ ขณะนี้เวลาตีสี่ รีบจัด
ไปครับ
ดู ดูน้อย เตรียมตัวจะไปขึ้นรถครับทุกคน ครับคุณปอน
ถึงแล้วครับ ถึงก่อนจะข้ามเข้าห้องน้ำก่อนเลย
เออ
แต่
เกียร์คิดว่าถึงแปดโมงครับตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบ
เร็วกว่าที่คิดเยอะมาก
จริง บรรยากาศตอนเช้า
แสงสวย แสงเช้า
มึงไม่กลัวมันจะเหมือนกันเลย
เป็นไงเพื่อน นกที่ตื่นเช้า แม่สวัสดีครับ
มาถูกเป๊ะเลยอ่ะ
ผมเคยมางานบวชครูตรงวัดดอนคามเนี่ยครับ
นอนตั้งดีกว่าไอ้นอนดีกว่า
ก็แนวนอนเดี๋ยวถ่าย YouTube แต่ว่าเดี๋ยวตั้งเดี๋ยวถ่ายลง story เล่น
โอ้เมื่อกี้พลาดช็อต ตอนนี้ เรากำลังทำการเติมลม นั่นคือเด็กเติมลมของเรานะฮะทุกคน โอ้ยครับน้อง โอ้ยเด็ก
ไปเสร็จแล้วต่อครับห้อง เข้าใส่ ห้องปู
โอ้
ตอนนี้ผู้เฮาก็อยู่กันที่ เมืองสิงห์ เมืองสิงห์จังหวัดกาญจนบุรี
อ๋อกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
นะครับมาโดยมีปาล์มถือกล้องอยู่แล้วผมแล้วก็ยูแล้วก็ปอน
ครับผม
เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในไปกันเลย
จริงๆจุดหมายปลายทางวันนี้คืออีตองจะไปอีตองแต่อันนี้เป็น list ระหว่างทางอันเดี๋ยวไปดูโครงกระดูกบรรพบุรุษไอ้ปาล์มก่อน
เอาเอาเอา
อันนี้เป็นเหรียญในสมัยยุคนั้นนะไม่ใช่เป็นเหรียญ
อ๋อ
ใช่เป็นเหรียญในยุคนั้นจริงๆไม่ใช่เหรียญยุคนี้นะๆใช่ยุคนั้นจริงๆใช่คนยุคนั้นก็พีเรนมันคนยุคนี้ก็เลยโยนเหรียญลงไป
คือยุคนั้นจริงๆอ๋อมาเชื่อมนี้
ครั้งก่อนกูมากูเจอ
ระหว่างกล้อง
เจอตะขาบแม่งอยู่ตายอยู่
อะไรคือคือตะขาบตัวยุคนั้นเลยไหม ยุคนั้นก็คือมาอย่างนี้เลย
จริง
คือตายตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว
พันแปดร้อยปีแล้ว
โอ้โห ก็ไม่น่าเชื่อนะทุกคนตะขาบใครยุคนั้นมาถึงยุคนี้ไม่อยู่
System Monument number two was Was small covered with trees and with
ไม่น่าใช่น่าจะเป็น
อ่ะเมื่อก่อนมันก็ไม่มี
มันคืออะไรนะไม่ได้อ่านมามันคืออะไรนะ
อะไรวะ
คืออะไรเอ่ย
น่าจะมีใส่
ไม่รู้เหมือนกัน ใส่ยาวเครื่องบดยาว
เนี่ยมันมี
ไม่กลัวตีเหล็กเว้ย
มันเหมือนแบบ
ไม่ใช่หรอก
เนี่ยมันมีอย่างเงี้ย
กูว่ามันคือแนวแนวเกี่ยวกับศาสนาอิสลาม
ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้อะ
feel feel คล้ายๆศิวลึงอะไร
ดูตรงนี้กันไป
เดี๋ยวเราลองมาดูอันนู้น จะเป็นห้องน้ำเปล่ะ ไม่ใช่หรอก
อาการกูมาแล้วนะคุกนะห้องน้ำเต็มเลย
อันนี้ไงเป็นบล็อกบล็อกเนี่ย สร้างเป็นห้องห้องเนี่ย
ห้องน้ำแล้ว
อันนี้อันนี้คุณบิดเบือนประวัติศาสตร์นะครับเนี่ย
ไม่ได้ใช่เดี๋ยวรออยู่ไปอ่านกัน
รอผู้เชี่ยวชาญก่อน
ถ้ามีมึงไม่เข้านะ
ไม่มีไม่มี ขออนุญาต
มาแล้วอ่ะ
ไม่มีก็บ้าเลย
โอ้ย
ไม่ไหลกันแล้วธรรมดา
นี่ไงไม่มีไอปอนเห็นไหม
มี
ก็มี ครับทุกคน
นะครับตอนนี้เราก็เดินทางกันประมาณเกือบครึ่งทางแล้วนะครับตอนนี้ ถามเป็นไงคนขับรถไหวไหมไหวชิวเนาะ คนขับรถไหวชิว
โอเค
แล้วผู้ร่วม ผู้โดยสารข้างๆเราไหวชิวไหม
สบายทั้งคืนครับ
เย้
ถึงกูหลับแรก
เย้
อะไรนะฮะพูดใหม่ไม่ได้ยิน
แล้วถึงกับกูหลับคนแรกแล้ว
วันนี้วันนี้เดี๋ยวเรามารอดูนะว่าเราจะได้ยินเสียงคณะโอเปร่าจากคุณกิมยูกับคุณปอหรือเปล่า ว่าจะมีคณะโอเปร่ามาให้เราฟังหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามคืนนี้ครับเดี๋ยวตัดภาพไปตอนใกล้ๆถึงแล้วกันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าทางเข้าอีตองกันแล้วเอ้ยปีล็อกปีล็อก
เอาไว้พี่ล็อกไม่เห็นเลย
ปีล็อกอีตองมันที่เดียวกันใกล้ๆกันไหนดูป้ายซูมซูมซูม
นี่ครับนี่ครับทุกคน เอาไม่โฟกัสครับนี่ครับโฟกัสแล้วเอาเฮียไม่โฟกัส
แตะดิแตะแตะปุ่มแตะปุ่มนี้
กูแตะไปแล้วเมื่อกี้
เอาหันกลับมา โทษนะครับเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่มันก็จะอย่างนี้แหละ
เอา ใจเย็นครับใจเย็น
เป็นทางที่อันตรายมากเลยครับ
จริงครับจริงครับ
ใช่ครับผมตอนนี้เรากำลังจะไปรบถ้าเราเจอช้าง ถ้าเราเจอช้างเราก็ต้อง
หยุดครับ
เราต้อง เราต้องเปิดเจอช้างแล้วเปิดฝาแล้วก็ดูเลย ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดชมวิวที่ปีหลอกกันแล้วนะครับนู่นเพื่อนๆถ่ายรูปกับเพื่อนๆ
ไปครับทุกคนไปครับ โอ้ย นี่นะครับทุกคนวิวที่เรามากับความโค้งของมัน
กลับไปแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วเรามาแค่นี้แหละเราก็กลับแล้ว มาให้มาดูอันนี้เดี๋ยวก็กลับ
โอเคครับผม ช่างช่างภาพช่างภาพเออ landscape ว่าไงครับ
ช่างภาพเมืองโอ่ง
ช่างภาพเมืองโอ่ง
ช่างภาพเมืองโอ่งว่าไง
ขอแบบ
วิวเหรอ
ใช่
อ๋อครับผม
ช่างภาพเมืองโอ่งคิดนานไปนิดนึงเมื่อกี้
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็มาเดินทางกันมาถึง อีต้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าเดินทางกันแบบตุ้มปัดตุ้มเป๋มากไม่เลยไม่ค่อยได้ถ่ายตอนระหว่างทางก็เลยมาถ่ายที่พักแล้วไปไปที่พักนะ นี่ให้ดูวิวกันให้ดูวิว
นี่ครับ
อันนี้คือวิวริมระเบียงของเรานะเชี่ย โคตรสุดอ่ะ
ดีเยี่ยมครับไปครับต่อไป
เดี๋ยวรอตอนเช้าเดี๋ยวเรามาชมหมอกหมอก เข้ามาใน ในบ้านเรา นี่บ้านคลังแสงเรา
คลังแสงขอเอาเปิดไฟหน่อยนะ
เปิดไฟนะ
เออเปิดไฟ
สว่างไหมเนี่ย
ครับครับ
นี่นี่ก็จะเป็น นี่คนขับรถของเรานอนครับ
นี่ไม่ชื่อดีครับ
โอเคครับผมโอเคครับไปครับ
นี่ อันนี้ผู้ช่วยคนขับรถ
โอ้ผู้ช่วยสลบไปแล้วครับ
ผู้ช่วยคนขับรถ
ขับรถให้นาย
เดี๋ยวให้นาย
ไม่เหมือนลมไม่เข้ามาเย็นดี
เย็นมากเลยอ๋อเราป่วยแล้วฮะไม่หิวแล้วคนนี้
อะไรบนหิวอะ
ไปดูอะไร
เอาห้องน้ำห้องน้ำมารีวิวห้องน้ำ ไม่มีอะไรนะ
ก็ปกติ
อืมสะอาดดี ดูว่าสะอาดมากเลยเป็น ที่ทำความสะอาด นี่เป็นโต๊ะไปนั่งแบบนั่งชิลนะ ราคาประมาณ สองพัน กว่าบาท
ใช่ครับ
ถือว่า
คุ้มค่า
คุ้มมาก อากาศโคตรหนาวตอนเนี้ย มันจะเป็นหวัดเลยเนี่ยอ๋อเป็นมาตั้งแต่ก่อนคือแล้วไม่เป็นไร ดูดิเล่นกีตาร์ยามเช้ายามเย็นโอ้โหแบบบรรยากาศอย่างนี้โคตรดีอ่ะ
สักหนึ่งบทเพลงครับคุณคุณฟก สวัสดีครับทุกคน ระหว่างรออาหาร ก็ไม่มีที่อะไรทำ
ผม ผมไม่รู้เลยเลยผมเป็นชูเฟอร์เดียว
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว สิบแปด ชั่วโมง
แปดชั่วโมง หิวน้ำ
หิวทุกอย่าง
ไม่หอมแล้วอะ
อ่าทุกที่
เอาแล้วครับ ตอนนี้เราตัดภาพกันมาตอนกลางคืนนะ ตอนนี้เรามาย่างหมูย่างกัน ดูได้แล้วหมูย่าง เป็นไง
นี่ครับทุกคน
หมูย่างเสร็จแล้วอะไรนะยู
สี่มี มีสองราคา สามเก้าเก้าและสี่เก้าเก้า ที่ตีดเนี่ย คือที่มา อ่าเขาห้ามเอาหมูกระทะที่อื่นเข้ามากินแต่เขาไม่เขียนป้ายไว้เว้ย
อันนั้นไปไหนแล้ว
เขาบอกว่าให้สั่งได้ของเขาอย่างเดียวของเจ้า
โอเค โอเค
อ่า เขาบอกว่า คือจริงๆไม่ได้นะให้สั่งได้ที่เขาอย่างเดียวทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะมึงนี่นะเขาทำหน้าไม่พอใจเท่าไหร่แต่กูก็ว่าไปไงว่าสวยๆเออ
นั่งสวยเลยกันเช้า
ไว้สวยเลยแต่เช้า
เสียเก้าอ่ะ สองชุดก็เยอะอยู่
ถ้าว่าไม่ไหวต้องเยอะไว้ก่อนเลยสำหรับพวกเรา
แดกอย่างกับล้างผ่านเลยอย่างเอาจริงนะ แดกอย่างกับโจรไอ้นี่มาที สูบออกสูบออก
ทุกความคิดอะ
เป็นเพิ่มเพิ่ม
เดี๋ยวไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินหมูกระทะก่อน
ตัดตัด
เฮ้ย ไอ้บอลหน่อยเปล่า
น้องใจเย็น
ไอ้น้องใจเย็นน้องใจเย็นน้องอย่าเก่งน้อง น้องน้องได้ไหมน้อง